สวัสดีจ้า
เย้
มาเจอกันอีกแล้ว
วันนี้เรา อยู่กับ WARPTRIP อีกแล้วหนึ่งอีกแล้วหนึ่งคืออะไรวะ
อืม อีกแล้วหนึ่ง อีกแล้ว
อีกแล้วครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอ่าเอาจริงๆปะใช้ชีวิตวนเวียนอยู่แถวกรุงเทพบริเวณนี้แหละก็ดูว่าแบบเฮ้ยเรามีที่ไหนที่แบบน่าสนใจน่าไปเที่ยวกันบ้างจะบอกว่าใครที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนไม่ได้ออกไปต่างจังหวัดไม่ได้ไปไหนเนี่ยแนะนำเราก็จะพามาวนๆอยู่แถวๆแบบพื้นที่ต่างๆในกรุงเทพว่าแบบมีที่ไหนที่แบบเฮ้ยน่าไปเที่ยวน่าไปถ่ายรูปชิคๆหรือว่าน่ามาลองชิมมาลองกินกันดูวันนี้
อ่าอ่าอีกครั้งหนึ่ง อืม ก็มาเที่ยวที่ท่านี่อืม
นี้
ยังไง
ไหนกันจ๊ะ
เราก็อยู่กันที่ท่าเตียน
อ่ะ
ท่าเตียนตรงนี้เนี่ยเรา
ซึ่งอ่ะ
ซึ่งเราอ่ะบอกว่าเรามีร้านอาหารร้านหนึ่งเว้ยที่เราแนะนำและร้านนี้ก็คืออยู่ข้างหลังเรานี่เองนะเอง
ตรงนี้ ชื่อว่าผัดไทยกระทงทองเจ้าค่ะ
ผัดไทยกระทงทอง
by อาม่าอ่าผัดไทยกระทงทอง
ครับ
by อาม่าเจ้าค่ะเจ้าค่ะด้วยแถวนี้
อ่ะ ผัดไทยกระทงทอง by ama นั่นเองก็เรียกว่าเป็นร้านที่ให้บรรยากาศแบบดีๆเนาะแล้วก็แบบ
อืม
สบายๆนั่งชิลๆเพลงแบบเพ่ราะๆอาหารอร่อยจริงๆเป็นสถานที่ที่ถ้าใครมาแถวๆเนี้ยมาเที่ยววังมาเที่ยววัดพระแก้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช อ่า
ละแวกเนี้ยก็จะจริงก็จะอยู่ตรงข้างๆตรงนี้ก็คือท่าเตียนก็คือโซนนี้แหละเอาจริงๆแล้วเราจะบอกว่าเราสามารถที่จะเดินมาท่าเตียนได้โดยมาจาก เอ็ม อาร์ ที
อ่ะสนามชัย
สนามชัยตรงนี้เองเดินมาแล้วก็ทะลุมิวเซียมสยามมาข้างหลังแล้วก็เดินต่อมาอีกหน่อยผ่านพวกตั้งตรงจิตอะไรมาก็จะมาเจอตรงนี้ได้เหมือนกันบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยมันมีเมนูที่แบบ
ใช่
signature จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูกันว่าเราจะมีเมนูอะไรบ้างนะ
ไป
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในร้านแล้วร้านชื่อว่า
ผัดไทยกระทงทอง by อาม่าค่ะ
อ่า
เออวันนี้
ชื่อเป๊ะ
จริงๆอ่ะเจ้าของร้านบอกว่าเจ้าของร้านได้ inspire มาจากอาม่า
อ่า
อืม
ใช่ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นอาม่าแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอาม่าแค่ inspire ชื่อมาและอีกหนึ่งอย่างที่เป็น
อ่า
signature ที่นอกเหนือจากของที่วางอยู่บนโต๊ะนี้นะฮะถ้าเข้ามาที่ร้านนี้แล้วเนี่ยเขาจะมีสิ่งนี้มาให้ฮะนี่ฮะข้างในก็คือ
เหมือนจะเป็นขันปกติ
อ่าขัน
มันคือขันที่แบบบางร้านเราแบบไปไว้กินน้ำใช่ป่ะแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นแบบเสิร์ฟน้ำแข็งลงมาในขันก่อนเพื่อแบบเฮ้ยให้เย็นๆให้เราได้ชื่นใจอะไรอย่างเงี้ยสามารถแบบเออมาอังมาไว้บนหัวมาอะไรอย่างงี้ได้
ใช่ เออ
<laughs> มันจะเย็นๆ
เดินท่าเตียนเดินอะไร
เอ
อย่างงี้อะ
ร้อนๆ
อ
วางไว้หายปวดหัว
เอออะไรอย่างงี้
เอาเหรียญใส่
ไม่ใช่
มันเย็นมากซึ่งเราสามารถแบบเอามาแบบแปะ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 ไว้ตามแขนเราก็ได้หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้
โอ้ตรงไหนที่เราร้อนๆแสบ
ใช่อันนี้ไม่ได้มีไว้กินนะเตือนไว้ก่อนนะแต่จริงๆก็คือเราสามารถสั่งน้ำได้นะจ๊ะคือมีน้ำแบบเมนูต่างๆให้เราได้เลือกอย่างเช่นแบบพวกแบบอัญชันมะนาวจะเลือกใส่โซดาหรือไม่ใส่โซดาก็ได้
ๆ อย่าเผลอ ใช่ ใช
ใช่อันนี้คืออัญชันสวยมากเพราะว่านี่เห็นไหมเวลาเขาเทมาเขาแบบเขาแบ่งสีมาให้แบบสวยมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
่ เป็น layer
ทำไมเขาถึงแนะนำให้สั่งอัญชันนะ
เพราะว่ามันสวย
เออเพราะมันสวย
ใช่ ถ่ายรูปเก
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้
อร่อยหรือเปล่า
๋
แต่ว่า
ไม่รู้แต่สวย
สวยสวยไว้
สวย
อร่อย
ก่อน
จริงๆจะบอกว่ารสมะนาวเขาว่าดีนะเพราะว่าแบบมะนาวมันเด่นมากเลยอะ
อืม
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้เป็นน้ำแตงโมปั่นเก๋ๆ
แตงโมชิ้นเบิ่มมาก
ชิ้นใหญ่มาก
ใช่ชิ้นใหญ่มากเลย มาดูกันที่เมนูที่เรามากินกันดีกว่ามีจริงๆมีน้ำมะพร้าวด้วยนะถ้าใครแบบอยากกินน้ำมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย
อันอ่ะ แกะเนื้อกินมีช้อนพร้อม
เอ
เอา signature ก่อน
ออันนี้มาก่อนเลยแนะนำเมนูแรก signature ของเราวันนี้ก็คือเป็น
signature อ่ะ
ที่ตรงกับชื่อร้านด้วย
อ่าผัดไทยกระทงทองก็คือเป็นผัดไทยเป็นผัดไทยกุ้งสดเนาะข้างบนแล้วก็เสิร์ฟบนกระทงทองซึ่งก็คือเป็นแป้งชนิดหนึ่งนั่นแหละ
ผัดไทยกระทงทอง
กุ้งสุกค่ะไม่สด
อร่อยมาก
กุ้งสุก
จ้ะกุ้ง
อ่ะ
ผัดไทยกุ้งสุกค่ะ
สุกจ้ะ จ้ะ
เออ
นี่เป็นเมนูแบบ signature ของร้านจริงๆ signature ร้านมีสามอย่างเนาะ
อ่า
เออมีอะไร
ใช่
ใช่ไหมมีผัดไทย
บ้าง
ผัดไทย
อันหนึ่งละอันที่สองก็คือนี่
อันที่สองอ่ะ
อันนี้ก็คือเป็นต้มยำกุ้งต้มยำมันกุ้ง
ตัวนี้ ต้มอ่าใช่ต้มยำมันกุ้ง
ต้มยำมันกุ้งก็คือเป็น signature อีกอย่างหนึ่งของร้านมากแล้วก็อีกเมนูหนึ่งอะไรนะตัวนู้นข้าวผัดมันกุ้ง
ใช่ตัวนี้แนะนำกินคู่กันเก๋ๆอันนี้
อ่า อันนี้คือเมนูที่เจ้าของร้านบอกว่าเป็นเมนูที่แนะนำให้ลองแต่ว่าเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่อธิบายยากมากว่ามันคืออะไร
มันน่ากินอ่ะ อ๋อ
อืม
อืม
อะไรนะมันคือ
มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวคั่วนะแต่ว่าไม่ใช่
มันคือถังมันคืออะไรนะถังแตกรวมมิตรใช่ป่ะ
ถังแตกเบคอนดูยังไงเป็นถังแตก
ถังแตกเบคอน เหมือนแบบมันจะใส่ใส่อะไรเป็นเส้นเป็นเส้นใหญ่ใช่ป่ะรวมๆมาแล้วก็ข้างบนก็มีเบคอนเหมือน
ใส่รวมๆอ่ะ อ่
ไม่ใช่ผัด
ผัดเหมือนผัดกับกระทะ
า
ซีอิ๊วนะ
เออสิ่งที่บอกว่าแตกต่างก็คือเขาไม่ใส่ซีอิ๊วเนาะเราต้องลองมาดูกันเห็นไหมว่านี่คือเส้นใหญ่เลยนี่
ว่าเป็นยังไง
เขาบอกว่ามันจะหอมกลิ่นคั่วกระทะ
ต้องกินกับ เบคอน
นี่เบคอนดูเบคอนสิฮะทุกคนดูเบคอน
อืมด้วย ต้องมือสั่นเหรอ
มันยื่นมือถือทุกคนดูเบคอนเราลองชิมดู
เป็น
อ่า
ก่อนนะเป็นไงบ้างอะ
อย่างไร
เป็นไง
เบคอนมันดีมากเลยอะนี่เสียงเสียงสองแล้ว
เฮ้ย อยากชิมอ่ะ
อืมคือเส้นอะหอม
อ่ะ
หอมแบบผัดกระทะเนาะแล้วก็เบคอนแบบดี
อุ้ย ขอโทษค่ะเมื่อกี้มันกระเด็น
มันกระเด็นมันกระเด็น
คือจริงๆแล้วอ่ะ
อุ้ยใหญ่มากขอขอขอ
เมนูนี้เป็นเมนูที่อร่อยมากใครสายเบคอนใครสายแบบนี้นะอ้วนต้องลองมาเลย
ต้องลอง
กัดทุกคำเบคอนทุกคำ
<laughs> ดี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 มากดีมาก เราแอบมาก่อนแล้วเราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะผัดไทยกระทงทองอ่ะมันสามารถสั่งได้หลายอย่างเว้ยถ้าใครแบบสายกินกุ้งก็กุ้งก็ได้ใครที่ไม่ใช่สายกุ้งเป็นสายเบคอนก็เปลี่ยนเป็นเบคอนก็ได้เว้ย
อืม
เออและนี่เป็นสายอ้วนที่แท้ทรูจริงๆแล้วก็สามารถที่จะเป็นอันนี้ได้ด้วยนะคืออันนี้คืออะไรอันนี้คือคอหมู
หมูคอหมูย่าง
เป็นคอหมูย่างหมักน้ำผึ้งนะจ๊ะสามารถที่จะสั่งเป็นผัดไทยคอหมูย่างได้นะจ๊ะ
อืม
ว่าที่แท้จริง
แล้วถ้าใครเป็นสายมังสายไม่กินเนื้อก็สั่งเป็นมังได้นะจ๊ะ
ไม่ก็
มังหมูอ่ะ
มังหู
มังหมู
ไม่มังคือเขาจะไม่ใส่ไม่ใส่พวกเนื้อไม่ใส่อะไรเลยเหมือนกันก็สามารถสั่ง
พูดได้ เออเป็น
เก๋อะ
ได้นะ นี่คือผัดไทยตัวนี้ซึ่งต่อให้เรารู้สึกว่าแบบมันผัดมานานมากอ่ะเราจะบอกว่าอย่างเส้นอย่างเงี้ยมันจะไม่เหนียว
มันจะไม่เกาะ
อืม
เส้นมันเล็กมากเลยอ่ะ
กัน
เส้นมันจะดีไหมถ้าเป็นแบบเส้นอย่างเงี้ยถ้าเป็นร้านอื่นๆผัดมาทิ้งไว้ประมาณแบบห้าถึงสิบนาทีก็ก็ก้อนเป็นก้อนแล้วอ่ะก้อน
เป็นก้อน
อืม
ติดแล้วอ่ะอันนี้เราสามารถยกขึ้นมาแบบดูถึงความนิ่มความนุ่มความอะไรอย่างเงี้ยยังแบบได้อยู่เลยอะไรเงี้ย
มันยังเป็นเส้นๆมันไม่เป็นก้อนไอตัวแป้งตรงเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นเอ่อแป้งโรตีโรตี
เออนี่แหละ ใช่อ่ะ
แม่ปก
สายไหมอ่ะ
ใช่
อ๋อ
เออ
แป้งกรอบแป้งอร่อยมากแป้งดีแป้งดี
มันได้ feel เหมือนขนมเบื้อง
อืม
ยวน
เออเหมือนขนมเบื้องยวนดีดีดีถ้าใครมาก็คือแนะนำให้ลองจะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเมื่อกี้ถ้าเราบอกว่าเราไม่สั่งนี้เราสั่งเป็นคอหมูก็ได้นะคอหมู top อยู่ข้างบนแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มนี่เลยเป็นอะไรนะมะขามเปียกจริงๆก็คือเมื่อกี้เสิร์ฟคู่กันไปเลยตอนที่เราสั่งมารอบแรก
วิคุณพี
เป็นไงบ้าง่ ดูสิอันนี้คือมันเน้นๆเลยนะ
มัน เออ
มันเด้งสู้ซ่อมเหรอ
ก็
มันเด้งมากๆเลย
ก็นิดนึ นึงอะนะคะ
ย
เออ
จิ้มน้ำจิ้มหน่อย อยากครั้งล่างนี้
ต้องบอกนะ
ลุ้นด้วย
มันดีมาก
มันอร่อย
เพลงนี้ต้องมาแล้วอ่ะมันดีกว่าที่คิด
อย่าร้องเกินเจ็ดคำ
อืม
เอออย่าร้องก็อย่าคำเดี๋ยวเราลิขสิทธิ์
เดี๋ยวติดเดี๋ยวติดว่ามันมีกลิ่นน้ำผึ้งทุกคน
อืมใช่มันอร่อยมากนุ่ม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 
อืม
เราเราลองเมนูที่เป็นเมนูหลักเข้าไปหมดแล้วนี่มีอีกเมนูหนึ่งที่เป็นต้มยำที่น่าสนใจมากมาเป็นเซตนี่ก็คือเสิร์ฟพร้อมกับมีข้าวด้วยนี่เป็นอะไรข้าวอะไร
ค่ะ นี่ข้าวอัญชันข้าวสวยอัญชัน
ข้าวสวยอัญชัน นะจ๊ะแล้วก็มีไข่เจียวโบราณ
ตอนนี้เป็นมันกุ้งแม่น้ำ
แอบ
โอ้มันกุ้งแม่น้ำด้วยโอ้คุณพี
ในนี้เลยตัก่เลยกุ้งกุ้งอยู่ไหนนี่
โอ้ my god
นี่คุณ
คุณพี่กุ้งไม่ใช่เล่นๆนะตัวใหญ่นะ
กุ้งตัวใหญ่มากนะมันกุ้งแม่น้ำดีมาก
แม่น้ำ
ไม่ตา
เลย
อ่ะให้ตัวแทน
ลอง
เราจะให้ตัวแทนของหมู่บ้าน
ได้ค่ะ
เพราะว่ากินกุ้งไม่ได้เดี๋ยวทักอาจจะเต้นระบำ
พี่แท้
<laughs>
แพ้แพ้
แพ้ใช่ไหมโอ้เดี๋ยวลองชิมน้ำก่อน
อ่าเป็นไงบ้าง
แล้วคือแพ้เมนูอร่อยอ่ะ
เออแล้วมันกุ้งอ่ะพี่แท็ก
มัน
เสียใจอ่ะ
อร่อยนะ
จริงๆก็ได้แหละเอามามานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อุ้ย
เราจะบอกว่ามะนาวเด่นเปรี้ยวมากแล้วก็แบบเผ็ดกำลังดี
ใช่
เนี่ยอยากแก้แพ้
อืม อยากแก้แพ้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ก็ต้องเบิ้ลอ่ะ
<laughs> จริงๆอ่ะต้องลองกินกุ้งเลยนี่อ่ะกินกุ้งเลยเป็นไง
อ่ะกินกุ้งสิเก่งกินสิ
อุ้ย
เก่งต้องกินกุ้งเลยนี่ตักเลยกินกุ้งเลย
ได้ได้ได้ มันแล้วแต่คนนะ
กินกับข้าวเลยกินกับข้าว
เออ
คือหนูอ่ะชอบกินหัวกุ้ง
ขอ
ฮะ
คือหัวกุ้งมันจะมีมันติดอยู่อ่ะ
เออเออใช่
แล้วคือเวลา
แล้วเคี้ยวทั้งหัวอย่างนี้เลย
มันบาดปากแต่ก็ทนเพราะมันอร่อยเข้าใจปะ
อืมมันมีคางกุ้งด้วยนะคางกุ้ง
เอออ่ะอ่ะ
อ๋อ
ก็อร่อยนะ
ไหนความกุ้งขออนุญาต
อืม
มันกุ้งใต้อ่ะ
มันกุ้งมันมันเข้ากับไอ้นี่มากเข้ากับน้ำต้มยำมาก
อืม
ข้างในมันมีน้ำต้มยำอยู่นิดนึงอ่ะ
ไหน
อืม
พอกัดแล้วมันแบบอุ้ยจะมาค่ะข้าวก็ดีทุกคนดีกับสุขภาพอันนี้
เป็นข้าวอัญชัน
มีเนื้อกุ้งด้วยใช่ เนื้อกุ้งมันมันไม่ยุ่ยอ่ะ
อืม
อืม
มันกินแล้วมันสดอ่ะเออเออดี
เออมันดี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  ตอนแรกเราเปิดเมนูแล้วเราก็สงสัยว่ามันคือเมนูอะไรเว้ยมันคือไข่เจียวโบราณ
งง อ่ะ
แล้วสรุปก็คือมันคือไข่เจียวที่ใส่พวกใบโหระพาแล้วก็มีอะไรนะมีหอมใหญ่
หอมใหญ่หอมหอมหัวใหญ่
เออที่ใส่บรรดาเครื่องสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออใส่บรรดาเครื่องสมุนไพรไว้อะไรเงี้ยที่จะสังเกตว่ามันก็จะมีผักมีอะไรอยู่นะแล้วก็มีความแบบถ้าลองผ่าๆมาดูอะไรเงี้ยนะ
อืม
เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยข้างในแบบผักแน่นมากอะไรเงี้ย
ว้าว
เหมาะกับสาย healthy นะเหมาะกับสาย healthy นะไข่เนี่ย
ไม่พอกินแล้วมันจะหอมไง
นี่ มันจะมีความเหมือนแบบมีใบใบใบโหระพาไอใบกะเพรา
อ่าใบโหระพากลิ่นมันจะฟุ้งๆ
หน่อยๆป่ะโหระพาป่ะ เอออย่างนี้
หอมหอม
ใช่แล้วโอ้โหอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวต้องลองแล้วแหละขอลองหน่อยนะคะ
เป็น texture การกินที่ ที่ดีนะมันเป็นประสบการณ์การกินที่อร่อย
หายากนะ
อืม
ใส่ใบโหระพาหายากแต่ว่าถ้าปกติอะที่บ้านหนูก็ใส่แบบหัวหอมอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะหวานหวานหน่อย
อืม
พออันเนี้ยพอใส่ใบโหระพาด้วยจะหอมหอม
อืม
หอมแปลกๆปกติไม่เคยกินแบบนี้เออต้องลองใช่ใช่กินเซตนี้อ่ะ
อืม มีอีกเมนูหนึ่งที่ที่เราบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเหมือนเขาก็แนะนำเป็นเมนูรองลงมาแต่ว่าเราเห็นในรีวิวของร้านหลายๆที่อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นพวกวงในหรืออะไรเงี้ยที่รีวิวมาเขาแนะนำเมนูนี้เว้ย
อ่า
คือข้าวผัดเขียวหว แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะมีคอหมูนี่คือเมนูหนึ่งใช่คอหมูน้ำผึ้งเหมือนกัน
คอหมูอบน้ำผึ้งป่ะ ว้าว
ซึ่งเรากินคอหมูน้ำผึ้งไปแล้วมันดีมากวันนี้เราจะลองชิมว่าตัวข้าวผัดเขียวหวานนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะจริงเราเป็นคนชอบกินข้าวผัดเขียวหวานนะบอกเลย
อุ้ย ข้าวล้วน
อ่าโอเคเข้าปากนะหนึ่งสองสาม
เออ มีการทำให้กล้องก่อนเป็นไงพี่แฮป
มันดีจริงๆอ่ะแกงเขียวหวานเป็นเมนูเผ็ดอย่างเดียวที่เราต่อยเผ็ดยังไงก็สู้
ขอชิมหน่อยได้ป่ะ ขอขอขอชิมหน่อยนะ
เผ็ด เผ็ดจะสู้
เผ็ดเนาะหนูไม่หนูไม่กินเผ็ดแต่
อร่อยใช่
เผ็ดหวานหวานว่าคือเผ็ดหวานหวาน
ว่าหนูจะลอง
เออมันมีความเผ็ดแบบมันคือเขียวหวานอ่ะแต่เขียวหวานเข้มข้นนะ
อืม กลิ่นดี
ใช่
เครื่องแกงยังชัดอยู่ไหม
มันแบบ
เครื่องแกงดีเครื่องแกงชัดเลยเครื่องแกงดีอ่ะ
ใช่ใช่ เนี่ย มันเคี้ยวแล้วมันยังมีความรู้สึกถึงเครื่องแกงอยู่นิดๆอ่ะ
จริงๆต่อให้รู้สึกว่าเผ็ดขนาดไหนอ่ะแต่ว่าเราก็สู้เว้ย
ก็กินได้
ใช่
อันนี้ฉันยอมฉันให้เลยอันนี้
ใช่
signature ของร้านอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือสิ่งนี้พริกน้ำปลา
ซึ่ง
พริกน้ำปลาที่ไม่เหมือนกับที่อื่น
ที่อื่นใช่
มันจะมีความคล้ายๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึงต้องลองขอนิดนึงขอนิดนึง
เออ ต้องลองอ่ะลองลองดู คือพริกน้ำปลาส่วนใหญ่จะเป็นพริกแล้วก็เป็นน้ำปลาเป็นอะไรอย่างนี้เดียวใช่ไหม
ใช่สีมันจะน้ำตาลน้ำตาลอันนี้จะออกเขียวๆหน่อย
เป็นแบบมะนาวอ่ามะนาวหน่อยๆอันนี้จะเป็นแบบมีพริกแบบเหมือนพริกตำป่นลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่ามาฉันจะชิมน้ำพริกน้ำปลาเฉยๆ
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เปรี้ยว เปรี้ยวซีฟู้ดอ่ะ
เออ
มันคือซีฟู้ด
เนี่ยเราก็ต้องมาลองกับแบบนี้ที่มีเมนูนี้แล้วใช่ไหม
ขอขอกินข้าวไม่ไหว
จริงๆแล้วเมื่อกี้ก็จะไปกินกระจิ้มมันนูนใช่ไหมอันนี้เรามาปิ้นเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราดูบ้างนะเป็นไงบ้าง เฮ้ย
เข้าไหม
มันคือน้ำจิ้มซีฟู้ดมันคือพริกน้ำปลาเนาะ
เขาบอกมันพริกน้ำปลาแต่ว่ามันน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
ที่รสเหมือนซีฟู้ด
ง่ายแล้วมันซีฟู้ด เมนูต่อไป
ข้าวผัดมันกุ้งแม่น้ำนี่คือมันกุ้งนะคะนี่ไม่ใช่ไข่ สิ่งนี้คือมันกุ้งร้านนี้หนูชอบแบบเอาความดอกอัญชันมาใส่ในจานข้าวอะไรอย่างเงี้ยคือสีสวยนะ
จริง แบบจริงๆ จริงกุ้งแบบตัวโตมากถ้าเห็น
ใช่อ่าต้องลองชิมต้องชิม
อืม
เก้าสิบเก้าบาทโอ้โห
ซึ่งแบบเฮ้ยเก้าสิบเก้าบาทเองนะซึ่งแบบราคาคุ้มมาก
เออ
เออเนี่ยแค่กุ้งกับคุ้มแล้วไอ้กุ้งมาเลเวลนี้คุ้มแล้วเป็นไงบ้างข้าวผัดมันกุ้ง
อุ้ย คุณพี่สิ่งนี้คือมันกุ้งนะเจ้าคะ
อ่านี่นี่ของพี่แท็บ
มันกุ้ง มันกุ้งนะจ๊ะ
ความกุ้งแบบเป็นกุ้งอ่ะ มันกลิ่นของกุ้งมันมีอ่ะคือถ้าเหมือนเหมือนอยู่ตรงทะเลตอนเนี้ย
เออกลิ่นกุ้งมันดีกลิ่นกุ้งมันดีกลิ่นกุ้งมันดีคือมันคือกุ้งที่มีความสดเมนูสุดท้ายของเราก็คืออ่าเป็นกะหล่ำ
ใช่ อ่า กะหล่ำกะหล่ำผัดเบคอน
เบคอน
เดี๋ยวน้ำหก
ก็หมุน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 หน่อย
คือสิ่งนี้แบบสิ่งนี้น่ากินมาก
อื
คือนี่เป็นสิ่งแรกที่มองต้องกินกับข้าวสวยแล้วถึงเวลาต้องชิม
อ ใช่จริงๆนะตั้งแต่เข้ามาที่ร้านนี้ตั้งแต่แบบเห็นอาหารเต็มโต๊ะแล้วแบบน้ำลายมาเลย
อ่า เอออ่าอ่าลองชิม
ผักมันเป็นแค่ texture อะจริงๆแล้วมันคือแบบเบคอน
เออมันคือผัดเบคอนโนผัดไอ้นี่ผัดผักกาด
เออใช่
กะหล่ำปีผักกาดอะไรวะอ่า
กะหล่ำใช่ไหม เป็นไงเป็นไงกรุบไหมกรุบ
ไม่เค็มมันหวานติดหวานมันอร่อย
มันหวานมันเบคอน
มัน อืมความเบคอนแบบกลิ่นเบคอนหอมขึ้นมา
อืม
แล้วหวานหวานผักเคี้ยวกรุบกรุบ
อืม
ดี
ร้านนี้ควรเป็นแบบเบคอน lover
คุณพี่ชอบเบคอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ผมรู้สึกว่าเบคอนธรรมดาเวลากินแล้วมันไม่กรุบแต่เบคอนบิดมันไม่หอมเท่าเบคอนแผ่น
อืม
อ่า
เบคอนบิดคือก้อนก้อนเหลี่ยมๆอะครับ
อืม มันดีมากเลยจริงร้านนี้เบคอนดีทุกอย่างแล้วก็นี่ผัดไทยก็อร่อยดีมากแนะนำโดยรวมแล้วทั้งหมดวันนี้ดีมากแนะนำ
ใช่
ร้านนี้ใช้คนละครึ่งได้ไหม
เออร้านนี้มีคนละครึ่งด้วยนะใครที่มีคนละครึ่ง
ได้ ร้านนี้มีคนละครึ่ง
อ่ามีแอปเป๋าตังก็มาใช้ได้
อืม
ใช่
ก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้บริเวณท่าเตียนแวะเข้ามาทานกันได้สั่งกันได้นะจ๊ะราคาก็ไม่แพงอยู่ที่ประมาณเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะ
อย่าลืมมา ไม่แรง เริ่มที่สี่สิบห้าบาทอ่า
ไข่เจียวอ่ะไข่เจียว เออ
พกหนึ่งร้อยมีทอน
เออผัดไทยเนี่ยมีทอนแน่นอนโอ้สองร้อย
พกสองร้อยก็มีทอน
พกสองร้อยก็มีทอน
ก็มีทอน ก็สำหรับใครที่เที่ยวไปเที่ยวมาแถวนี้เนาะก็อยากให้แวะมาซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าร้านนี้ฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าใครไม่สะดวกที่จะเดินทางมาเขามี
ไป
solution ให้
Delivery
ก็คือตอนนี้ร้านนี้มี Delivery นะสามารถจะเปิดเข้าไปได้แอปต่างๆเลยสามารถสั่งได้นะจ๊ะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนใน
ใช่
ไอไอ
กรุงเทพก็สั่งได้นะจ๊ะ search หาเลยชื่อร้านเลยคือผัดไทยกระทงทอง by ama
ผัดไทยกระทงทอง by ama
ใช่แล้วนะจ๊ะมีเมนูต่างๆเลยส่วนถ้าใครเข้ามาบรรยากาศดีๆแบบนี้นั่งถ่ายรูปเซลฟี่กับแบบรูปศิลปะบรรยากาศร้านแบบนี่คือพื้นที่นี่คือพื้นที่ที่เจ้าของร้านบอกว่าเป็นตึกพื้นที่อนุรักษ์ด้วยก็จะมีความชิคๆเก่าๆ
อ่า ใช่ ชิคชิค เก่าหน่อย
วินเท
หน่อยๆวินเทจวินเทจแบบเนี้ย
จ คลาสสิก
ทางนี้ก็จะสามารถแบบเฮ้ยมาถ่ายรูปกันได้แล้วก็แบบเดินชมวังทางฝั่งนี้กันต่อมีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นวิวอยู่ข้างหลังอะไรอย่างนี้ก็ดี
อืม
วัดพระแก้ว
อ่าเดินทางสะดวก
เดินทางสะดวกสุด
สามยอด
มาก สถานีไอ้นี่
สนามชัย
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 เออ
นะจ๊ะเดินมาไม่ไกลเดินมาไม่ไกลเดินมาได้สบายหรือว่าใครแบบข้ามมาจากฝั่งนู้นก็ได้นะฝั่งวังหลังอะไรเงี้ยก็มาลงท่าเตียนฝั่งนี้ได้
ข้ามแล้วก็ถึงเลย
ถึงเลยเจอหน้าร้านอยู่ปากซอยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน Boom Channel ด้วยนะจ๊ะทุกคนเราจะมาวันนี้ไม่ได้ถ้าเราไม่ได้มีอะไรนะสปอนเซอร์ใจดีของเรานะฮะเพื่อเรียกเพจเรียกฉันว่าพี่หมี
เรียก อ่าเรียกฉันว่าพี่หม
นะจ๊ะเป็นอีกเพีจหนึ่งที่ตอนนี้เราก็มา collab มา X กันก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจเรียกฉันว่าพี่หมีด้วยนะจ๊ะก็จะมีคอนเทนต์แบบโดนๆเจ็บๆสำหรับพวกเราวันนี้ทั้งสองคนก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะพบกันใหม่WARPTRIP ต่อไปครับจะเป็นอะไรก็ต้องติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บสวัสดีครับ
กินหมดไหมเนี่ย
หมด
อาจารย์
อย่าประมาท